กลับมาอีกแล้วกับการซ่อมปรินเตอร์ อันนี้เป็นรุ่น ยี่ห้อ HP Ink Tank 315 นะครับ มาด้วยอาการเครื่องไม่ดูดกระดาษ นี่เลยติดกึกกักกึกกักอย่างนี้เลย อันนี้คือ นี่มันยับอย่างนี้ อาการนี้คือมีสิ่งแปลกปลอมติดอยู่ใน ช่องทางของ กระดาษที่มันจะ ดูดเข้าไปแล้วไปถึงหัวพิมพ์ เนี่ยกดพยายามกดปริ้นหลายทีแล้วไม่ออก ไม่โผล่เลย อันนี้คือไม่โผล่มาเลย น่าจะติดอยู่ ช่วงบนนะครับ มันพยายามดูดแต่มันไม่มามาฉายไฟดูเช็ค ดูว่ามีสิ่งแปลกปลอมอะไรไหม เท่าที่เห็นก็คือมีขนแมว แต่ก็ไม่น่าเกี่ยวนะ เพราะมัน เนี่ยพยายามดูดไม่ลง แล้วก็มีรอยยับ สังเกตรอยยับ อันนี้มีสิ่งแปลกปลอมค้างอยู่แน่นอนนะเรามาดูช่องบนกันว่ามีไหม เช็คช่องบน ดูว่ามีสิ่งแปลกปลอมอะไรไหม ก็ยังไม่มีอะไรนะครับอันนี้ เช็คแล้วไม่มีอะไรติด ไม่มีในช่องโล่ง อาจจะต้องถอดกันแล้วล่ะ ขนแมวมาอีกแล้วเครื่องนี้ คราวนี้เรามาเปิดฝาดูข้างในในรางที่หัววิ่งนะ มันก็จะเห็น ช่องที่เป็นลูกยางเป็น ช่องฝีกระดาษ ก็โล่งดี อันนี้ก็เดี๋ยวมาลื้อดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือถอดตัวที่เป็นสแกนเนอร์ด้านบนออกก่อน เพื่อจะได้รื้อ รางของหัวพิมพ์ออก แล้วเราก็จะยกขึ้นมาทั้งชุด ก็จะเห็นช่องที่มันดูดกระดาษเข้าไปว่ามีสิ่งแปลกปลอมอะไรติดไหมเรามาเช็คกัน อันนี้ก็ดูว่ามีฝุ่นนิดหน่อย ไม่หน่อยละอยากให้เต็มเลย นี่เราก็จะมาเริ่มถอดกันนะครับ เห็นที่มือผมจับอยู่ไหมอันนี้คือสังเกตดูมันจะเป็นตัวปิด อันนี้เดี๋ยวถอดสแกนเนอร์กันก่อนดึงสแกนเนอร์ออกปุ๊บ โล่งแล้ว ขยับดูลูกยางปกตินะอันนี้ ในช่องลูกยางฝีก็ไม่มีอะไร ปกติดี ยังไม่เห็นนะว่าอะไรเรามาถอดกันต่อ สำหรับอาการสิ่งแปลกปลอมเข้าไปติดในส่วนของรางหรือในช่อง ฝีกระดาษตรงเนี้ย อันนี้เจอบ่อยนะครับ คือถ้าเกิดมีอาการที่ปริ้นแล้วเครื่องไม่ยอมดูดกระดาษหรือดูดกระดาษไม่ลงเลย หรือดูดแล้วเอียง หรือดูดแล้วติดบ่อยเหลือเกิน ดูดไปก็ย่น ดูดไปก็ย่นเนี่ย สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นอาการที่มันต้องมีสิ่งแปลกปลอมหลุดเข้าไป ที่เจอบ่อยๆก็คือเป็นคลิปหนีบกระดาษ ดินสอปากกาอะไรเงี้ย เจอบ่อย แต่อันนี้เป็นไรนี่ อันนี้จะเริ่มถอดรางแล้ว ถอดรางที่หัวอ่านมันวิ่งอยู่ เอ้ย หัวพิมพ์มันวิ่งอยู่นะครับ ถอดออกมา เดี๋ยวเราจะได้รู้แล้วล่ะ ว่าอะไรมันคาอยู่ มันทำให้กระดาษมันไม่เข้า เปิดออกมาแท้ๆเรียบร้อย เจอแล้ว นี่คือตัวการนะ
เราเจอแล้วครับ
นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆ นี่คือตัวการ นี่คือสิ่งแปลกปลอมที่หลุดเข้าไปนะครับ มันคือปลายเข็มฉีดยา มันคือเข็มฉีดยาหลุดเข้าไปนะ คาดว่าน่าจะหลุดไปในช่องกระดาษนั่นแหละ แล้วก็หลุดลงไป อันนี้เคสนี้คือหลุดลึกมาก ต้องถอดกันยกใหญ่เลยทีเดียวกว่าจะเจอ เดี๋ยวเราก็เอามันออกไป แล้วก็ทำความสะอาด ปึ๊บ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  นี่ปัดฝุ่นนะเรียบร้อยแล้วเหลือประกอบใส่เข้าไป เรามาว่ากันต่อนะครับ สำหรับอาการนี้ คือ อย่างที่บอก มันมีโอกาสที่จะหลุดไปได้ทางช่องที่เราใส่กระดาษนั่นแหละ สำหรับเครื่องที่ใส่กระดาษแบบเนี้ย เจอบ่อย คราวนี้มันก็มีวิธีป้องกันอยู่ที่จะช่วยลดโอกาสที่มันจะหลุดลงไปนะ เศษอาหารก็เคยเจอนะ อันนี้ก็คือควรจะรับประทานอาหารให้เรียบร้อยนะครับ ไม่วางอะไรบนปรินเตอร์ พูดง่ายๆ เพราะว่ามันอาจจะไหลลงไปในช่องดูดกระดาษได้ ช่องใส่กระดาษได้ คราวนี้ก็งานใหญ่เลย ถ้าหลุดเข้าไป งานเล็กก็ถ้าเราส่องเห็น มันก็หยิบออกได้ อันนี้สำหรับใครที่เป็น user ทั่วไปก็เช็คเบื้องต้นได้นะครับ สำหรับดูเคสนี้ก็เหมือนที่ผมเช็คไปเบื้องต้น ส่องข้างบน ส่องข้างล่าง ว่ามีเอาไฟฉายส่องดูนะ ว่ามีอะไร บางทีเจอคลิปหนีบกระดาษอะไรเงี้ย เราก็หาอะไรเขี่ยๆหรือถอดมาเขย่าเขย่ามันก็หลุดแล้ว ก็ใช้ได้ต่อไม่ต้องถึงมือช่าง แต่ถ้าไม่พบอาจจะต้องถึงมือช่างแบบเนี้ย หรือช่างคนไหนนี่แหละ วิธีถอดรุ่นนี้ก็ดูได้นะครับ นี่เราใส่เข้าไปแล้ว คราวนี้เรามาดูเนี่ยที่ปรินเตอร์เนี่ยมันก็จะมีเนี่ยช่องมันจะมีฝาพับเนี่ยที่ผมจับอยู่เนี่ย ฝาพับตัวเนี้ยมันมีเกือบทุกยี่ห้อนะ มันเป็นฝาพับที่ช่วยป้องกันสิ่งแปลกปลอมหลุดเข้าไป คราวนี้ทุกครั้งที่เลิกใช้เนี่ยถ้าเราไม่ได้คากระดาษไว้ แล้วก็ดึงไอตัวถาด ด้านบนเนี่ย ลงไปเนี่ยมันก็จะปิดสนิทแต่บางครั้งเนี่ยเราลักษณะเนี้ย ที่ใส่กระดาษอยู่บางทีใส่กระดาษแล้วมันแง้ม นิดนึงเนี่ยมันก็หลุดเข้าไปได้เหมือนกัน ควรปิดทุกครั้งนะครับอันนี้ก็คือ test ก่อนส่งงานอันนี้เอาเผื่อปลอมออกแล้ว เห็นไหมครับปกติแล้ว เดินเครื่อง อันนี้คือปกติเลยดูดเข้าไปปริ้นได้ปกติทุกครั้งถึงแม้ว่ามันจะเป็นอาการมีสิ่งแปลกปลอมเครื่องดูดกระดาษแต่ก็ต้อง test การพิมพ์ทุกครั้งนะครับว่ามันสมบูรณ์ไหม สีครบไหมขาดไหมเพี้ยนไหม เท่าอันนี้คือที่ test ดูทุกครั้งนะครับสำหรับเครื่องปริ้นเนี่ยผมจะ test ทุกงานถ้าเกิดมี สีหรืออะไรผิดปกติก็ลองไปเช็คเรื่องหัวต่อไปแต่เคสนี้สิ่งแปลกปลอมออกก็ ใช้ได้เลยนี่ test ไปแล้วสีสันปกติ หัวพิมพ์ไม่มีขาด นี่คือปกติ สแกนออกมาเทียบกันโอเคสแกนก็ใช้ได้ปกตินะครับ โอเคเรียบร้อยส่งงานได้ถ้า ชอบก็กดติดตามกันด้วยนะครับจะมีคลิปต่อๆไปมาให้ดูกันเพื่อเป็นประโยชน์ขอบคุณครับ